ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอยู่ในสายสวัสดีครับอาจารย์หมอยงครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณธิติวัฒน์ครับ
ครับเหมือนไม่ได้คุยกับอาจารย์นานๆนะ
ครับ ใช่
โอ้ผมก็คิดถึงเลยนานเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
<laughs>
คิดว่าคุณ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายท่านก็จะคิดถึงอาจารย์หมอเช่นเดียวกัน ไม่ ไม่ ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์หมอนานนะครับ
ครับครับอาจารย์ตัวเลข
โอ้ครับครับ
ดูตัวเลขแล้วเนี่ยนะฮะก็ก็เนี่ยอารมณ์ดีแบบนี้แหละดูใจใจใจชื้นขึ้น
ครับ
ตัวเลขมันมันดูดีขึ้นเยอะเนี่ยนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาหลายวันอยู่แต่ว่าอันนี้มองมองผ่านสายตาของคนที่ติดตามสถานการณ์ทั่วไปถ้ามองผ่านสายตาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์เนี่ย
อืม
หนึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันสะท้อนความเป็นจริงแค่ไหนและก็แนวโน้มของตัวเลขที่อ่านได้ไปสู่สถานการณ์มันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
นะฮะตัวตัวเลขนี้เป็นจริงนะฮะก็คือมันลดลงจริง
ครับ
อื
อืม
ๆนะครับต้องต้องยอมรับก่อนว่าการลดลงเนี่ยไม่ใช่ลดลงเฉพาะประเทศไทย
ม
ครับ
ครับ
มันลดลงทั่วโลก
อื
อืม
นะครับเมื่อก่อนตอนทั่วโลกเนี่ยนะครับตอนขึ้นสูงสุดเนี่ยมันวันละสามล้านสี่ล้านคนใน
ม
record
ครับ
ในบันทึก
อืมครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยมันแค่เป็นหลักแสนประมาณสี่แสนห้าแสน
อื
คน
ม
ก็แสดงเห็นว่าทั่วโลกเนี่ยก็ลดลง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะลดลงเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลก
ครับ
ถ้าเรามองดูประเทศเพื่อนบ้านเรา
อืม ครับ
อืม
นะครับไม่ว่าลาวเขมรมาเลเซียก็ลดหมด
อืม
อืม
อินโดนีเซีย นะครับลดหมด นะแต่บอกว่าพม่าก็อาจจะมีข้อมูลอาจจะเราไม่รู้
ครับ
ครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันลดทั้งภูมิภาค
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ทีนี้ถ้าบอกว่าของเราลดจริงไหมเรากล้าพูดแต่ว่ามันลดจริง
ครับ
อืม
นะครับแต่แต่เราต้องเข้าใจว่าโรคนี้เนี่ยนะครับ มันไม่หมด
อืม
นะยังไงก็ตามเนี่ยมันจะให้เป็น zero โควิดเนี่ยไม่ได้แน่นอน
อื
ครับ
ม
นะครับนะเพราะว่าเอ่อ มันเนี่ยจะต้องคือเราบางคนบอกว่ามันจะเข้าสู่โรคประจำถิ่นประจำถิ่นก็ประจำถิ่น
ครับ
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโรคนี้เนี่ย มันจะเข้าสู่ประจำฤดูกาลมากกว่า
อื
อืม
ม
นะครับประจำฤดูกาลก็คือว่าพอถึงฤดูกาลมันก็มา
อืม
นะครับแล้วพอหมดฤดูกาลมันก็ไป
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นทีนี้หลายคนก็ถามบอกว่าฤดูกาลมันเมื่อไหร่ล่ะ
อืม ครับ
ครับ
นะครับนะฮะเราก็บอกได้เลยว่าดูโรคทางเดินหายใจทั่วๆไปของประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส วี
ครับ
แม้กระทั่งมือเท้าปาก นะครับ
ครับ
นะฮะมือเท้าปากก็ติดทางไอ้รับประทานทางอะไรเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ
อืม
มันก็จะเริ่มจริงๆเนี่ยหลังเปิดเทอม
อ๋อ
นะฮะมันจะขึ้นพีคสูงสุดเลยนะฮะหลังเปิดเทอมแรก
ก็กลางกลางเดือนนี้ ครับ
อืม
แล้วพอไปไปปลายเทอมเนี่ยนะครับไข้หวัดใหญ่หรือโรคประจำฤดูกาลก็จะเริ่มลดลง
อื
อืม
ม
นะครับจะเห็นได้เลยพอกันยาตุลาพฤศจิกาก็จะลดลง
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วจะไปขึ้นอีกพีคหนึ่งเล็กๆไม่ไม่ไม่สูงเท่าพีคแรกของ
อือฮึ
ครับ
ฤดูฝน คือเป็น
อืม
อืม
พีคของฤดูหนาวในเทอมที่สอง
อื
ครับ
ม
ของนักเรียนนะครับและต่อไปนี้เนี่ยนะครับทุกปีมันก็จะเจอแบบเนี้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อ คือคือ
อ่าอันนี้เราเรียกว่าประจำฤดูกาลแล้ว
อ๋อคือตัว
อ๋อ
นะครับ
ตัวตัวเลขตัวเลขที่เราเห็น
เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ เชิญอาจารย์ เชิญ เชิญ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคนี้เนี่ยนะครับโควิดเนี่ยนะครับ ถ้าให้เราพยากรณ์ออกไปเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะเปลี่ยนเข้าสู่โรคใครจะเรียกประจำถิ่นก็ได้นะครับ
อือฮึ
ครับ
แต่สำหรับผมเนี่ยผมมักจะเรียกว่าเป็นโรคประจำฤดูกาล
อื
ครับ
ม
นะครับนะฮะพอถึงฤดูกาลมันก็มาเยี่ยมเยียน
<chuckles>
นะฮะ
อ๋อ
แล้วมันก็มากระจายอยู่ระยะหนึ่งและปีหน้ามันก็มาใหม่
อือฮึ
เหมือนอย่างไข้หวัดใหญ่แบบนี้นะฮะ
ครับ อืม
นะฮะทีนี้ทีนี้เอาเอาละนะครับเราเนี่ยนะฮะจะต้องปรับตัวเข้าให้ได้
ครับ
นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไวรัสมันก็พยายามปรับตัวของมันเข้ามาหาเรา
ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการปรับตัวของไวรัสเองเนี่ยด้วยหลักของวิวัฒนาการ นะครับก็คือว่าต้องเอ่อพึ่งพาอาศัยกันน่ะ คือถ้ามันรุนแรงกับเรา
ครับ
นะครับมันก็อยู่กับเราได้ไม่นานเราก็ต้องต่อสู้
ครับ
อืม
เต็มที่แบบทุกอย่างนะฮะ
ครับ
แต่ถ้ามันไม่รุนแรงกับเรามันก็อยู่ด้วยกัน
อืม
หมายถึงว่าต่างคนต่างอยู่หมายถึงว่าก็คล้ายๆว่าตามหลักของวิวัฒนาการมันเปลี่ยนแปลงลักษณะของมันเนี่ยไปในทางที่ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดลง
อืมอือ
อืม
ๆ
ผมมองในแง่ดีนะฮะครับนะฮะคือที่บอกว่าถ้าเราดูเนี่ยตั้งแต่สายพันธุ์อู่ฮั่น
ครับ
ครับ
มาเป็นสายพันธุ์ G มาแอลฟาอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ความรุนแรงมันลดลงมาตลอดนะครับ นะครับ
อืม
ความรุนแรงของมันเนี่ยลดลงมาตลอด
ครับ
อืม
จนมาถึงสายพันธุ์สุดท้ายคือโอมิครอนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
อืม
นะครับความรุนแรงเนี่ยถ้าเราดูแล้วนะครับ อัตราตายเนี่ยก็ลดลง
ครับ
อืม
อ่าทีนี้ทีนี้หลายคนก็บอกว่าสาเหตุที่ลดลงเนี่ยนอกจากตัวไวรัสเนี่ยมันพัฒนาให้มันความรุนแรงน้อยลงแล้วเนี่ย
ครับ
อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือมนุษย์เราเนี่ย ก็พัฒนาตัวเราให้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น
อืม
นะครับภูมิต้านทานที่ของเราเนี่ยที่แข็งแรงขึ้นก็จากการเสริมสร้างด้วยวัคซีนจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะครับกับอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เกิดจากการติดเชื้อไป
ครับ
อืม
เมื่อเราติดเชื้อเนี่ยเราก็มีภูมิต้านทานเหมือนกับเราได้วัคซีนธรรมชาติ
ครับ
มันก็มาเสริมกัน ประชากรส่วนใหญ่นี่นะครับ ที่แข็งแรงดีพอมีภูมิต้านทานเสริมเข้ามาอีก ติดเชื้อต่อไปในฤดูกาลต่อไปต่อไปต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เหมือนอย่างไข้หวัดใหญ่
อื ม
นะฮะก็คือเป็นได้
ครับ
แต่โอกาสที่จะถึงรุนแรงหรือเสียชีวิต
อืม
จะอยู่ในกลุ่มที่อ่อนแอ
อืม
นะครับก็คือเอ่ออย่างไข้หวัดใหญ่นี่นะครับลองเป็นในผู้สูงอายุ
ก็หนักอยู่
ครับ
นะครับหรือเป็นในเด็กเล็ก
ครับ
อืม
เด็กเล็กหมายถึงเด็กที่ต่ำกว่าสองขวบ
ครับ
ครับ
ความรุนแรงของเขาเนี่ยก็จะ รุนแรงขึ้นเพราะว่า ภูมิต้านทานหรือหมายถึงว่าการปรับตัวของ คนที่สูงอายุที่มีเปราะบางนี่นะครับ
อือฮึ
ครับ
ก็จะสู้เขาไม่ไหว
อื
นะฮะ
ม
มันก็จะไปตาม วิวัฒนาการของมันเป็นแบบนี้
อืม อือๆ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ย นอกจากจะได้ภูมิจากวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็เชื่อว่าติดเชื้อไปเยอะละ
ครับ
เพราะการติดเชื้อเนี่ยนะครับ มันเกิดได้ทั้งมีอาการและไม่มีอาการ
อืม
อืม
นะครับถ้าใครตาม Facebook ผมเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดเลยฮะว่าเราทำการศึกษาวิจัยอันหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
คือเอาเด็กเนี่ยมาเจาะเลือดดู
อือฮึ
ว่ามีร่องรอยของการติดเชื้อไหม
ครับ
ครับ
นะครับก็คือตรวจดูภูมิที่เราเรียกว่า anti-nucleocapsid ก็หมายถึงว่าเป็นส่วนของตัวไวรัสนะฮะ
ครับ
ที่ไม่ได้เกิดจากวัคซีน
อืม
เราพบว่าเด็กจำนวนหนึ่งเนี่ยติดไปตั้งเยอะแล้ว
โดย
อ๋อ
และในซักประวัติเขาเนี่ยนะครับ
โดยที่ไม่รู้ตัวอย่างงี้เหรอครับ ครับ
กว่าครึ่งนะฮะกว่าครึ่ง
ครับ
ไม่มีอาการ
อื
อืม
ม
ไม่มีอาการแต่มีภูมิแล้ว
อื
อืม
ม
นะครับเพราะคนที่ติดแบบไม่มีอาการและมีภูมิแล้วเนี่ย ถ้าจะติดซ้ำครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ย
ครับ
อาการจะน้อย
อืม
นะเพราะว่าเขามีภูมิโดยธรรมชาติที่มาจำนวนหนึ่ง
ครับ
ภูมิโดยธรรมชาติเนี่ยเราจะรอให้เกิดขึ้นเองเนี่ยทุกคนต้องติดหมด
ครับ
ครับ
นะฮะเราไม่รอ
อืม
เราช่วยเร่งให้อีกโดยการเอาภูมิกับวัคซีนใส่เข้าไป
ครับ
อืม
เสริมเข้าไปอีก นะครับผมยกตัวอย่างในอเมริกาเนี่ยฮะ ในอเมริกาเนี่ยเขาฉีดวัคซีนได้ประมาณไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
นะครับที่พูดถึงว่าครบสองเข็มนะครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาติดเชื้อไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ประชากรเขาเนี่ยติดเชื้อไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเชื้อไปแล้วจากการตรวจเลือดเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเห็นว่ายอดที่เขาแสดงจริงๆเนี่ยเขาแสดงกี่สิบล้านคนนะฮะแปดสิบล้านคนหรือเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ครับ
มันไม่มันไม่ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรหรอก
อืม
ก็แสดงว่ามีจำนวนเนี่ยมีอาการน้อยแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแต่เมื่อตรวจเลือดเนี่ยรู้ว่าเขาติดเชื้อไปแล้ว
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นในอเมริกาเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าเอ้ยถ้าเอาภูมิจากวัคซีนบวกกับภูมิของการติดเชื้อเข้าไปเนี่ย
ครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะมี ภูมิที่เราเรียกว่าเป็นภูมิลูกผสม
อืม
นะครับและมันก็ยิ่งไปช่วยให้การติดครั้งต่อไปเนี่ยการลดลง
อืม
จะเห็นว่าอัตราการตายเนี่ยของเขาก็เริ่มลดลงลดลง
ครับ
ตอนนี้ในอเมริกาเองเนี่ยติดเชื้อวันละแสนนะฮะ
อืม ครับ
นะเพิ่งขึ้นมาใหม่อีกเนี่ยแต่เขาไม่ได้เดือดร้อนเพราะเขาถือว่าอัตราการตายมันเหลือนิดเดียวแล้ว
อื
แล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มที่เปราะบาง
ม ครับ
ในทำนองเดียวกันเนี่ยนะครับเราคงเดินหน้าไม่ถอยหลังแล้ว
อือฮึ
อืม
นะครับนะฮะเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราคงต้องเดินหน้า
ครับ
โรงเรียนจะเปิดก็ต้องเปิด
ครับ
นะครับนะฮะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราหยุดมาสองปีแล้วนะฮะ
อืม ครับ
ใช่
ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยนะครับสิงคโปร์ไม่ได้หยุดเรียนเลยแค่สองอาทิตย์เอง
อื
อ๋อ ครับ
ม
สิงคโปร์ไม่ได้หยุดเรียนเลยนะฮะ
อือฮึ
ครับ
เขาก็ยังสามารถฟันฝ่ามาได้
อืม
ใครเป็นอยู่บ้าน
อือฮึ
ใครไม่เป็นมาเรียน
ครับ
อืม
นะครับนะฮะในสิงคโปร์เนี่ยให้ความสำคัญกับการศึกษาเนี่ยค่อนข้างมาก
ครับ
อืม
เราเองเราก็ต้องคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเดินหน้าแล้ว
ครับ
นะครับว่า เรารู้ว่าในเด็กนักเรียนโดยเฉพาะที่เกินตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ถึงติดเชื้อเนี่ย ฮะความรุนแรงของเด็กหรือเบอร์เดนหรือภาระของโรคของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ครับ อืม
อ่าแต่ความสำคัญของเด็กในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับคือเด็กวัยเรียนเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็คือว่าเขาจะนำเชื้อเนี่ยไปให้น้องเล็ก
อา
อื ม
นะครับหรือเขาจะนำเชื้อไปให้
คุณปู่คุณย่า
พ่อเฒ่าแม่แก่
ครับอืม
ครับ
แล้วอันนี้ต่างหากที่จะเกิดความรุนแรง
อืม
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรกับกลุ่มเด็กเล็ก เพราะ
อืม
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะครับเราเห็นได้นะฮะว่า ในเด็กเนี่ยที่ติดเชื้อไปถ้าเกินห้าปีเนี่ย
ครับ
อัตราการเสียชีวิตต่ำมากหนึ่งในหมื่น
ครับ
ครับ
นะแต่พอ ลงมาต่ำกว่าห้าปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
อัตราความเสียอัตราการเสียชีวิตจะสูงกว่ากันประมาณสี่หรือห้าเท่า
อื
ของเด็กโต
ม
แต่ถึงสี่หรือห้าเท่าก็อยู่ที่สี่ สามถึงห้าในหมื่น
อืม
นะเป็นหมื่นคนเนี่ยฮะจะโอกาสเสียชีวิตประมาณสามถึงห้าคน
ครับ
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล็ก
ครับ
อืม
แต่ทีนี้เนื่องจากเด็กเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่า ถ้าเด็กปกติ
ครับ
แม้กระทั่งคนเดียว
อืม
เสียชีวิตในเรื่องใหญ่
อืม
เพราะว่าเราเห็นไหมไข้เลือดออกเนี่ยลองคนปกติเสียชีวิตไปคนเนี่ยข่าวใหญ่โตเลยล่ะ
ครับใช่ครับ
นะฮะข่าวเนี่ยจะใหญ่โตเลย ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิตเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กที่มีภาระโรคอยู่เก่า มีโรคประจำตัว
อืม ครับ
นะแต่เด็กปกติเนี่ยโอกาสจะเสียชีวิตเนี่ยผมว่าอาจจะขึ้นหนึ่งต่อหลายๆหมื่นเลย
อืม
ครับแต่แต่เราก็ไม่อยากให้เกิดถ้าเกิดปั๊บเนี่ยรับรองเลยว่าข่าวใหญ่โต
อืม <chuckles>
ครับ ทีนี้เมื่อเมื่อ
นะครับนะฮะ
ครับ เมื่อ เมื่อ เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า ก็จะอ้างอิง เอ่อ มันจะเข้าสู่การเป็นโรคประจำฤดูกาลใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะอ้างอิง ฤ ฤดูไหนอ้างอิงเหมือนกับโรคทาง โรคทางเดินหายใจอื่น
เปิดเทอม
ๆ
อือฮึ
อย่าง อย่างงั้นเนี่ย เดี๋ยวพอ สิบเจ็ด พฤษภากลางเดือนนี้เปิดเทอมแล้ว เจ้าโควิด สิบเก้า ตอนนี้มันจะ มันตัวเลขมันน่าจะขึ้นอีกไหมครับอาจารย์ จาก จากช่วงเนี้ยครับ
เอ่อถ้าให้ผมคาดการณ์ถ้าเปิดแบบเต็มรูปแบบ
ครับ
ครับ
เปิดแบบก่อนโควิด
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แล้วไม่มีมาตรการต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องขึ้นแบบไข้หวัดใหญ่
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ลงของมันเองอีกนิดหนึ่ง
ครับ
อืม อือ
อืม
นะครับโดยที่เกิดการระบาดในโรงเรียนบ้าง
ครับ
นะครับตัวเลขอาจจะมากกว่าตอนนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราทำใจได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลังจากโรงเรียนเปิดแล้วอาทิตย์ที่สองที่สาม
ครับ อืม
ครับ
อาทิตย์แรกยังไม่เกิดนะฮะ
อืม ครับ
สองอาทิตย์แรกก็ยังไม่เกิดนะฮะ
อืม
มันจะเกิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเดือนมิถุนากลางเดือน
อ๋อ
อืม อืมอืมอืม
ของทุกปีของไข้หวัดใหญ่นะฮะ
อืม
ครับ
เพราะผมทำเองเนี่ยทำการศึกษาไข้หวัดใหญ่มาตลอดเนี่ยผมรู้
ครับ
อ๋อ
ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นพีคในฤดูฝน
อืม ครับ
ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาแล้วก็เริ่มลง
อืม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 
ครับ
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นรูปเอ่อถ้าเราเอารูปแบบของไข้หวัดใหญ่มา
ครับ
มันจะเกิดแบบนั้น
อื
อืม
ม
อ่าแต่ทีนี้เราเราก็รู้ว่าไข้หวัดใหญ่ฮะขนาดเรามีวัคซีนป้องกันเรามีอะไรต่างมันก็เกิด
ครับ
นะครับนะฮะแต่ความรุนแรงของไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับมันก็คล้ายๆกันนะฮะก็คือว่ามันจะไปรุนแรงในเด็กเล็ก
อืม
กับไปรุนแรงในพวกกลุ่มเสี่ยงพวกอ้วนพวกคนท้องนะครับ
ครับ
พวกที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุ
ครับ
นะอายุแปดสิบเก้าสิบนะฮะสมมติอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นโรคทางเดินหายใจโรคหนึ่งก็คงไม่แตกต่าง
ครับ
อืม
กันครับ
ครับก็จินตนาการว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็คล้ายๆโรคไข้หวัดใหญ่
อืม ครับ อืม
ทีทีนี้อย่างเงี้ยอาจารย์พอพอพอมีแนวโน้มอย่างนี้นะ
ครับ
หลายคนก็เริ่มวางใจแล้วล่ะฉีดวัคซีนมาสามเข็ม
อา
ฉีดวัคซีนมาบอกว่างั้นงั้นเข็มที่สี่ไม่ฉีดแล้วล่ะไม่ฉีดแล้วล่ะหรือว่าสี่เข็มเนี่ยยังต้องฉีดเข็มที่ห้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องวัคซีนเนี่ยยังต้องฉีดต่อไปไหมอาจารย์บางคนบอก
สี่เข็ม ครับ เออ อา
stop แล้วไม่เอาแล้วพอละ
คือคืออย่างนี้เอ่อเราคงไม่ฉีดถี่ๆแน่นอน
อืม
อืม
อันที่หนึ่งนะฮะบอกว่าฉีดทุกสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยคงไม่ใช่
ครับ
อืม
นะครับนะฮะหลังจากเข้าเข็มที่สี่แล้วเนี่ยผมว่าเข็มที่ห้าอาจจะไป ฤดูกาลใหม่
อื
อ๋อ
ม
อ่าก็หมายถึงว่าเรารู้นะมันจะมาประจำฤดูกาลแบบไข้หวัดใหญ่เนี่ยฉีดกันทุกปี
ครับ
ครับ
นะฮะก็ไปเสริมมันซะหน่อย
อืมอืม
อืม
นะฮะ
อืม
ก่อนฤดูกาลนะเพราะฉะนั้นเดือนที่จะฉีดวัคซีนที่สุดก็คงหนีไม่พ้นอีกนะฮะก่อนที่มันจะคาดการณ์ว่ามันจะระบาด
ก่อนเปิดเทอมอาจารย์
ครับ
อ่าฮะก็ไปกระตุ้นซะหน่อยให้ภูมิเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น
อืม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 
อื ม
อืมอืมอืมครับ
นะ ถ้าถ้ารูปการเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราต้องยกระดับภูมิต้านทานเราสูงฉีดอยู่ทุกสามเดือนสี่เดือนไปแบบนี้คงไม่ใช่
ครับ อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
เอออาจารย์อย่างนี้คนที่ฉีดสี่เข็มเนี่ยก็ก็ยังไม่จำเป็นต้องฉีดเข็มที่ห้าใช่ไหม
นะครับ อ่าส่วนตัวผมผมคิดว่าพอก่อน
อื
พอก่อนอ๋อ
ม
นะครับนะนะถ้าไปถึงเข็มสี่แล้วเนี่ยนะก็เราฉีดมาปีปีกว่าๆแล้ว
ครับ
ครับ
นะขอให้พอก่อน
ไม่ว่าสูตรไหนอาจารย์ไม่ไม่ว่าสูตรไหนใช่ไหม
นะครับ ไม่ว่าสูตรไหนก็ตาม
อ๋อ
ไม่ต่างกันเลยแม้แต่ตัวเดียววัคซีน
อืม
ครับ
ไม่มีวัคซีนเทพ
อืม
อือฮึ
ครับ อืม
นะครับวัคซีนปัจจุบันนี้ไม่มีวัคซีนเทพจะเชื้อเป็นเชื้อตายจะเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
ครับ
ไม่ได้ต่างกัน
อ๋
อื
นะฮะ
ม
อ
คือมันมันป้องกันการติดเชื้อเนี่ยต่อให้ไฟเซอร์สามเข็มด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับอ่ามันก็ไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อได้แต่มันลดความรุนแรงได้
อ๋อ
อื
อ๋ออ๋ออ๋อ
ม
นะเชื้อตายสองเข็มตามด้วยไฟเซอร์เข็มหนึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับไฟเซอร์สามเข็ม
อ๋อครับครับส่วนส่วนคนที่สามเข็มเนี่ย
ครับ
อ่า
ยังยังต้อง boost เข็มที่สี่ใช่ไหมอาจารย์ถึงจะครบครบครบโปรแกรมจริง
เอ่อจริงๆขณะนี้ครบเนี่ยเราอยากให้ประเทศไทยเราทุกคนได้สามเข็มก่อน
ๆอ๋อ
อื ม
นะครับขอให้ทุกคนได้สามเข็มก่อนขณะ
ครับ
ครับ
นี้เนี่ยเข็มสามยังขึ้นได้แค่
อืมอืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืมอืม
นะฮะแต่บางคนจะไปเข็มห้านี่มันก็ดูแล้วมันยังไงอยู่
ยังยังไม่ต้องเออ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 แต่
อืม
ครับนะฮะ
ถ้าเก็บเข็มเข็มสี่นี้ถ้าใครมีโอกาสก็ก็ก็ฉีดเถอะใช่ไหมอาจารย์อย่างนี้ถูกปะ
นะ ก็โอเคเราเราก็ไม่ได้ว่ากันนะฮะเข็มสี่ส่วน
เออ
อืม
ใหญ่แล้วให้กลุ่มเสี่ยง
อืม
นะฮะพวกด่านหน้าพวกบุคลากรทางการแพทย์หรือกลุ่มเสี่ยง
อืม ครับ
นะฮะเช่นหกศูนย์แปดเนี่ยจะฉีดเข็มสี่แล้วไม่ว่าเลย
อืม ครับ
ถ้าเป็นคนที่แข็งแรงดีนะครับนะเป็นนักกีฬาแข็งแรงดีเนี่ยสามเข็มก็พอแล้ว
อืม
อ๋อ
อื
ไม่
ม
นะครับ
ว่าสูตรไหนเหมือนกัน
เข็มสี่เนี่ยเราเราอยากจะให้ไว้สำหรับกลุ่มที่เปราะบาง
อืม
ครับ
หรือกลุ่มที่อยู่ด่านหน้า
อืม
เดินหน้าไปเลยเข็มสี่
อืม
ครับครับครับบางคน
ครับ
นะครับนะฮะ
บอกว่าเอาละเอาพอเวลาถึงถึงจุดที่มันมันมันจะมันจะลงจริงๆขึ้นมาเนี่ยนะโอมิครอนมาลงไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะมีจุดพลิกตัวใหม่เข้ามาอีกละมีตัวพายตัวอะไรเข้ามาทำให้ดันกราฟขึ้นไปอีกละแล้วก็เหนื่อยกันอีกอาจารย์ยงโอกาสอย่างนั้นยังมีเกิดขึ้นได้ไหมฮะอาจารย์ตอนนี้ครับ
สายพันธุ์ใหม่
ถ้าที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นตามฤดูกาลมันก็จะขึ้นทุกปี
อืม
อ่าฮะ
นะฮะมันก็จะเป็น curve นะฮะหมายถึงว่าถ้าเราให้เห็นกราฟมันก็จะขึ้นในในช่วงของฤดูฝน
ครับ
ครับ
แล้วก็ลงต่อไปนี้มันจะเป็นตามฤดูกาล
อืม
อื
อ
นะฮะ
ืม
ม
ซีกโลกเหนือก็จะไป pattern หนึ่งซีกโลกใต้ไปไปรูปแบบหนึ่ง
อื
อื
ม
ม
นะฮะเป็นฤดูกาลของเขา
แต่ว่าถ้าเป็น
ต่อไปนะฮะ
ครับถ้าเป็นตัวใหม่อย่างเช่น
แต่ขณะนี้ขณะนี้มันเยอะมันยังก็เหมือนกับสองพันเก้ามาปีแรกๆนะครับ
ครับ ฮะ
มันเป็นทั้งปี
อืม
อ๋อ
แต่พอไข้หวัดใหญ่สองพันเก้าผ่านไปได้ปีเข้าปีที่สองแล้วเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ครับ
เป็นฤดูฤดูกาลละตอนนี้ไข้หวัดใหญ่สองพันเก้าไม่ได้หายไปไหนนะฮะ
อืม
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 ยังมาเยี่ยมเยียนเราทุกทุกฤดูกาล
ครับ
อืมอืม
อืม
อืม
สิบปีมาแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่
ครับครับแต่โอกาสที่จะเกิดอย่างเช่นตัวที่เขาเรียกว่าตัวตัวใหม่ที่ตั้งชื่อลงนะว่าพายตัวอักษรตัวต่อไปตัวเลขตัวต่อไปนั้นที่มันจะรุนแรงกว่าโอมิครอนเนี่ยตอนนี้ไม่มีสัญญาณจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์ครับ
อืม พายอย่างเงี้ย
ที่มันจะรุนแรง
ขณะนี้เนี่ยนะครับมันก็มีตัวตัวที่เปลี่ยนแปลงของโอมิครอน
อืม อืม
อืม
ตัวใหม่เนี่ยยังไม่เห็น
อืม
นะฮะ
อืม
โดยหลักการของไวรัสเนี่ยนะครับ ตัวไหนก็ตามที่รุนแรงเนี่ยนะครับทำให้คนเสียชีวิตเยอะเนี่ย
ครับ
อำนาจการแพร่กระจายจะต่ำ
จะน้อยอ๋อ
อื ม
นะฮะอันไหนที่ไม่รุนแรงเนี่ยอำนาจการแพร่กระจายจะเร็ว
ครับ
ผมยกตัวอย่างไวรัสทั่วไปเนี่ยยกตัวอย่างอีโบลา
อืม
อืม
ครับ
อีโบลาเป็นเนี่ยโอกาสเสียชีวิตนี่เยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
นะต่อให้อีโบลาระบาดเนี่ยนะครับมันมามันมาไม่ถึงเมืองไทยหรอกอำนาจการแพร่กระจายมันไม่ถึง
อือฮึ
นะ
อืม
มันรุนแรงเพราะฉะนั้นเมื่อมันรุนแรงเนี่ยมันขึ้นเครื่องบินไม่ได้
ครับ
นะ
อื
มันตายบนเครื่องซะก่อน
มอืมอืมครับครับ
อืม
นะฮะแต่ไอ้พวกที่ไม่รุนแรงสิฮะวันนี้ผมเป็นฮะพรุ่งนี้ผมไปอยู่เชียงใหม่ผมไปขอซื้อเชียงใหม่
เดินไปได้ทั่วเลยอืม
อืม
ไอ้แบบนี้สิฮะพวกที่ไม่รุนแรงมันไปเร็ว
อื
อืมอืม
ไปไกล
ม
อืมอืมแต่รุนแรงมันเข้าโรงพยาบาลนะอาจารย์
โดยธรรมชาติของไวรัสนะฮะ
เออรุนแรงมันเข้าโรงพยาบาลมันไปไหนไม่ได้ไปแพร่เชื้อที่ไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นตัว
อืม อา
ถ้ามันรุนแรงนี่นะเป็นปั๊บลงปอดเนี่ยคุณจะไปแพร่ไหนคุณก็ไปแพร่ในโรงพยาบาลดิ
ใหม่เนี่ย เออ อ๋อ
อืมใช่
อ๋ออ๋อแต่แต่ว่าถ้านับถ้านับตั้งแต่อู่ฮั่นมาจีอัลฟาเดลต้าโอมิครอนเนี่ยมันมันอ่อนลงเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์โดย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 แนวอ๋อ
นะ อ่อนลงเรื่อยๆ โดยโดยลักษณะของมัน
อืม
เราจะ
อืม
ครับ
เห็นไหมฮะตอนอู่ฮั่นเนี่ยอัตราการตายเนี่ยในจีนเนี่ยเยอะพอสมควรนะแรกๆ
ครับ ครับ
ครับ
ปอดบวมนี่เป็นแถวเลยทุกคนตื่นตระหนกเลยฮะ
<laughs> ใช่
ครับ
พอสายพันธุ์
ใช่
G เข้าไปอิตาลี นะฮะอิตาลีก็ตายจมเลยฮะห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะฮะพอแอลฟาเดลต้าเนี่ยอัตราตายลดลงมาเหลือประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะครับพอตอนนี้มาโอมิครอนเนี่ยอัตราการเสียชีวิตมันอยู่ที่ประมาณน้อยกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับครับ
ครับ อืม
อาจารย์มีคนถาม
นะแล้วมันมีแนวโน้มที่จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง
ครับ
อืม
มีคนถามอันนี้ถามแบบชาวบ้านคิดเลยนะ
ครับ
เมื่อไหร่จะได้ถอดหน้ากากเดินในที่สาธารณะหรือไปทานอาหาร
อืม
ผม
ร้านอาหารอะไรอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างนี้นี่นะครับไอ้การใส่หน้ากากนี่มันก็ดีนะ
ครับ <laughs> ใช่
นะ
อืม
มันเป็นการลดความรุนแรงของลดการแพร่กระจายของโรคทางเดินหายใจ
หลายโรคเลย
สองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ครับ
อาร์ เอส วี ไม่เห็นเลยน้อยมาก
อื
อ๋อ
ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนเลยไม่เป็นหรอก
ม ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
มือเท้าปากไปดูสิมีไหมในเด็กไม่มี
อือฮึ
อืม
นะฮะเพราะทุกคนใส่หน้ากากหมดไม่ให้เชื้อเข้าไปเลย
อืม
นะฮะไอ้สิ่งไหนที่ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะเราก็ดูก็แล้วกันก็เอาไว้
อืม
นะครับนะฮะแต่โอเคนะเอาที่มันพอสมควร
ครับ
นะไม่ใช่เอ่อถ้าพูดถึงวันหลังเนี่ยถ้ามันเบาลงแล้วเนี่ยออกกำลังกายไปวิ่งอยู่ใส่หน้ากากมันก็ไม่ใช่
ครับ
ครับ
อืม
สมมุตินะฮะหรือ
อืม
ครับ
อยู่ในที่โล่งแจ้งลมพัดแรงชายทะเลมาบนใส่หน้ากากมันก็ไม่ใช่
อือฮึ
อืม
สมมุติ นะมันก็คงจะต้องอันไหนในที่อับที่ปกปิดที่อะไรต่างๆเนี่ยก็ใส่ นะครับหน้ากาก
อืม
ครับ new new normal มันต้องมีนะอาจารย์จะกลับไปเหมือนเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะไม่ได้ฮะไม่ได้
นะฮะ ใช่ใช่ใช่ นะครับนะฮะ
ครับ
New normal
เรื่อง
ครับ
นะครับนะฮะ
เรื่องสถานบันเทิงล่ะครับอาจารย์ วันนี้ก็มีในข่าว มีการเรียกร้องของสถานบันเทิงอยาก
ร้องกันใหญ่เลยอาจารย์ตอนเนี้ย
อยากเปิด อย่างเงี้ยครับอาจารย์
คือคือแน่นอนนะครับทุกคนก็อยากคืนสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุด
ครับ
ครับ
นะครับฮะถึงตอนนี้เนี่ยไม่ต้องเรียกร้องนะฮะ
ครับ
มันเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
อืม
ถึงไม่เรียกร้องเนี่ยผมเอ่อขับรถผ่านไปที่ไหนผมว่าสถานบันเทิงมันก็เปิดเกือบเต็มที่อยู่แล้วนะฮะ
ครับ ใช่
ใช่ครับ
เรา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 ก็ต้องยอมรับ
ครับ
นะเพราะว่าแน่นอนนะครับเราเองจะไปกักอยู่แบบมากมายอะไรต่างๆ
อืม
อืม
คงไม่ได้
ครับ
นะฮะ นะก็คงจะต้องยอมนะ
อืม
ครับ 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 แล้วอ
ว่าทุกอย่างทุกอย่างที่ดีอย่างสมมติว่า digital platform เนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
อือฮึ
digital platform เนี่ยผมว่าดีจะตาย เงินลอยไปก็เงินลอยมาไม่
อืม
ครับ
ต้องจับตัวเงินเลย
ใช่ๆ
ครับอืม
ๆ ๆ
อ่าจริงไหมฮะคุณภาคภูมิใช้ไหมฮะกดไปกดมาเงินหายจาก
ผมใช้อะอาอาอาจารย์ตอนนี้ผมผม
แบงค์ไปแล้ว
เดือดร้อนเวลา เวลาจะจ่ายตังค่าที่จอดรถต้องใช้เป็นแบงก์อะ
อา
เพราะผมลืมกดแบงก์มาประจำเลย
เออ
<chuckles> ว่าใช้ดิจิทัลมาตลอด
ใช่ใช่
อืม
ผมผมคิดว่าเนี่ยนะฮะในเมืองจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
นะขอทานยังใช้ คิว อาร์ code เลยฮะ
โอ้
อืม อือ
ไฮเทคมาก
อืม
ฮะ
อืม
ขอทานก็ยังใช้ คิว อาร์ code เลยถ้าใครถ้าใครจ่ายเงินด้วยแบบไปรอเข้าคิวยาว
ครับ
ครับ
ๆนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้อันเนี้ยผมก็คิดว่ามันก็เอ่อ
อืม
disruption ขึ้นมาในเรื่องของ digital platform
ครับ
มันดีจะตาย
อืม
อืม
นะทำให้เราเปลี่ยนแปลงยอมรับได้เร็วขึ้น
อืม
อืมอืม
ครับ
แล้วก็มันก็
อืม
นะฮะ
ช่วย ช่วยเราได้จริง ๆ
อา
ผม ผมยืนยันอาจารย์ ผมเป็นคนเป็นหวัดบ่อย
นะ
สองปีผ่านมาผมไม่เป็นหวัดเลยนะอาจารย์
อืม
สองปีเนี่
อืม
ใช่ครับนะฮะ
ยผมไม่เป็นหวัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับ
อ่า
นะครับ
อืม เพราะเราใส่หน้ากากกัน
ไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนกันนะครับนะฮะ
ครับ
มันก็เห็นได้ชัดอันหนึ่ง
ครับ
ว่ามันน้อยลงไปแบบมากๆเลยไข้หวัดใหญ่
ครับ
ครับ ครับ
อืมครับ
นะครับนะ
เอาล่ะ ครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชม
อ่า
คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ไหมครับ?
อ่าผมฝากให้นะฮะฝากถึงทุกคนเนี่ยนะครับก็ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป
ครับ ครับ
เราจะไม่ถอยหลังละ
ครับ
ครับ
นะครับนะฮะแต่เดินหน้าแบบมีสติ
ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่ประมาท
อืม
นะครับเพราะว่าเรารู้นะครับที่ผ่านมาเราได้มีบทเรียนและมีการเรียนรู้มากมายมีองค์ความรู้มากมาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากทุกคนเนี่ยนะครับคือว่าช่วยกันนะครับ
ครับ
ผ่อนหนักให้มันเป็นเบานะครับแล้วก็มาช่วยกันเดินหน้าจับมือกันแล้วก็เดินไปด้วยกันนะ
ครับ อืม
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าเราจะผ่านพ้นละ
อื
นะครับ
ม ครับ ใกล้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
อาครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
ใกล้ละเราเราต้องผ่านมันให้ได้
เอาล่ะ ครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
นะครับนะฮะ
ขอบคุณครับอาจารย์ยงครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับนะฮะโอเคแล้วก็
ครับ
นะครับแล้วมีโอกาสคุยกันใหม่
ครับผมอาจารย์ครับครับ
อ๋อยินดีมากเลยครับอาจารย์
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ